ลงไปทำไมอะแฉะๆลงมาทำไมเนี่ย
เก้า
เรียกอะไร
สี่ สี่
ศูนย์สี่อ่าสองเลขสองเลข
เฮ้ยมาแล้ว
ถอดหมวกนะยาถอดหมวก
หมามาแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยว
อ่าครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม อ่าวันนี้ลุงยาพา พาหลานๆมา อ่าขอหวย กุมารกอไผ่นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้หลานเนยจับ เออหลานพิมพ์ เดินทางไหนนี่งงนะครับ ทางนี้ทางนี้
หักขวาหรือหักซ้าย
หักซ้าย
อะไร เอาต้นดิ จะดูหลังให้ ดีๆระวังล้ม
น้ำขังนะครับท่านผู้ชม
ขยงอ่ะ มือก็ถึงแล้ว ต้องทำไงอ่ะ
ไปดูข้างหลังนะครับข้างหลังก็ยังเดิน
ยังลืมเลยไม่เห็น
<laughs> ยังเดินอยู่นะครับ ก็เป็นงวดที่สองที่ลุงยาจะมาขอกุมารกอไผ่นะครับ
นี่ไม่บังหลังได้ไหม
จะให้หลานพิมพ์ หลานพิมพ์จับนะครับเดี๋ยว ให้หลานจับ อยู่ด้านนู้นนะครับ
เจ็บงาน
ครับ
แล้วเขาก็ไหว้บอกว่าถ้าออกไปได้เขาจะเอาตังค์
ปรากฏว่า เราข้ามฝั่งไม่ได้นะครับเราไปเข้าทางนู้น
ข้ามยังไงอะ
เราจะข้ามยังไง
เหยียบไม้ได้ปะล่ะ
<laughs> อาพิมพ์ข้ามได้ไหม
ทีมข้ามไม่ได้แน่
เราเราเหยียบไม้ตรงนี้ครับ
อุ้ยใครตกมา
สัน
ทำไมกู
อ่ะ
ไปทีม
ทีมไปไม่ได้
ไปได้แล้วต้องทำ
เขาจะมีหนามดูนะไม้อย่าอย่าถอดรองเท้านะ
ตอบน้ำเหม็นเหรอ
อย่าถอดรองเท้านะ
พี่ยาเดี๋ยวมันล้ม
อ๋อ
นั่น ไปด้วยกันอ่ะ
ไม้มีหนามไม้มีหนาม
ไม้มีหนามด้วยอะ
เหยียบตีน เหยียบตรงนี้ เหยียบ
ระวังระวัง
พี่ยันรับหน่อยดิ
ระวัง
เหยียบ
จับมือนะยา
อ่ะจับจับ
มายาจับมือน้อง
เดิน
เออ โอ้โห
ได้ไหมเนี่ย ได้ได้ ส่งของมาได้ ไหนเอามือมา แล้วบอกไม่ต้องจับ แล้วขาเก่าจะเก่า
เดี๋ยวให้อาจารย์อาจารย์พิมพ์ ขอกุมารนะครับท่านผู้ชม
เขาก็มีฟงมีไฟให้นะ มีฟงมีเปย์
เดี๋ยวเราจุดธูปขอก่อนนะครับ
ไม่โกรธใช่ไหม คือเด็กผู้หญิงเหรอ
น่าจะใช่ ชุดน่ารัก
ชุดสีชมพูไง
หลามตั้มหลานเปล่า
ดิน
ดินนะ
อะไรมดกัด
พี่มดกัด
มดไม่เอาเลยหรือยังไง
ไม่เอา
เอาเนยจุดปั๊บ
มา
เอาเปล่าเอาแบบเนยเปล่า
ต้องท่องนะโมไหมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
นี่ที่กุมารองค์องค์หน้านี่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง เนยเอ้ยพิมพ์จุดเปล่า
ไม่จด
จุดป่ะ
พิมพ์ไม่จุด
ป้าจดไป
อ๋อยุงกัด
คนหมู่บ้านเจ้าของไม่มีใครถูก
อ๋อ
เนี่ยน้ำมันแฉะตรงนี้
หน้าฝนนะเนาะ
นี่ก็เดินทางเบี่ยงเมื่อกี้นี้ จ้ะ อันนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาหรอกมันหมามันก็ดุด้วย หมาตัวใหญ่อะมันจะคอยจะกัดเขา
อ๋อ
ถ้าถูกได้เงินเป็นแสน อ่าก็อยากจะจ้างนางรำมารำให้หนูชมนะคะให้ลุงยาถูกตรงๆนะ
เอาสิพอดีวันนี้ชอบใจ
ยาชี
สาธุสาธุสาธุ
มันขาดอยู่แล้วง่วน
กุมารีต้องยาให้ หลานในกระดาษพิมพ์หยิบ ขอสองตัวตรงนี้นะ ใครหยิบก่อนได้หยิบก่อนปะ
อ่ะพิมพ์ก่อนอ่ะ
อ่ะ
หัวทิ่มไปเลย
เลขอะไร นู่นนู่นนู่นกล้องกล้อง
ทางนี้ทางนี้
เลขอะไร
ศูนย์เนาะ
ศูนย์
เลขศูนย์อ่ะขออีกเลขหนึ่ง อีกเลขหนึ่ง
ตั้งใจนะพิม
เลขอะไร
สี่
สี่
ศูนย์สี่อ่าสองเลขสองเลข
เฮ้ยมาแล้ว
ถอดหมวกนะยาถอดหมวก
หมามาแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยว อีบูปะเนี่ย
เสียงอะไร
หมาไง
หมา อยู่ทางนู้น
อ้วนไปเลย
ใช่ด้วยตัวกัดอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ไป
อุ้ยมาแล้ว
ชื่ออ้วนเหรอ
แล้วอย่าใส่หมวกนะอย่าให้มันเห็นหมวกนะ
ทำเราทำไม มาทำไมเนี่ย
อ้วน
อ้วน
มาทะลุเลยนะไปตามมาทำไมอย่ารู้ดีจริงๆนะ
อยู่เฉยๆอย่าวิ่งนะอย่าเดินอย่าวิ่ง
เออแค่เนี่ยเราเฉยๆมันเขาก็ไม่ทำหรอก
อ่า
เราเราไปลุกลิกลุกลิกใส่
อ่ามาเนยต่อ
อ๋อ อ่าเลยเลย
อยู่เฉยเนยพิมพ์อยู่เฉยๆพิมพ์อยู่เฉย
ตั้งแต่มันกัดคนเมานั่นแหละ คนเมามาปวดมันมันเลยกัดเขาจะหนักกว่านั้น
ๆอ
อ๋อตีมันืตีเหรอ
ม
ไม่ตีเราก็มาตะคร่อมเจ้าของเล่นอยู่ก็เจ้าของอย่างนั้นนะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เรียกอะไร
สอง
สอง
ลงไปทำไมอะแฉะลงไปทำไมเนี่ย
เก้า
สองเก้าโอ้
เย็นเย็นไหม
อาบน้ำแล้วโอ้โหแช่แล้ว
อย่างเงี้ยเข้าบ้าน
เออ แช่น้ำแล้ว
อ๋อลงน้ำแล้ว
มาลอยพิมพ์
เย็นชื่นใจ
พิมพ์อยู่เฉยพิมพ์อยู่เฉย
ลงไปทำไมเนี่ยแฉะๆฮะ
อืม
ตกเมื่อวานตกทั้งวันเลย มาตรงนี้เน่าแล้วมั้ง